ใส่ปุ๋ยครับ <laughs> ได้ยินเสียงตู้ของโซลาร์เซลล์ทำงานอยู่ เพราะตั้งอยู่ข้างหลังกล้องนี่ก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์ ใส่ปุ๋ยนะครับ ฝนตกพอดี มีความชุ่มถึกกับปุ๋ย ตกก่อนตกหลังก็ดี ใส่ปุ๋ยมันสิได้ละลายได้เร็ว เดี๋ยวมื้อนี้ก็ต้องมาสูบน้ำเพิ่มขึ้นอีก เป็นฝนแรกครับ ฝนที่มาหลังจากหยุดไปนาน ฝนแรก ฝนฮำ ฮำช่อมะม่วง ตกดีอยู่ ทางอื่นว่าลมแฮงซะมื้อก่อน ทางเชียงคาน แนวปะทะอากาศแฮง อันนี้เป็นแนวปะทะอากาศย่อมๆ แต่เกิดฝน ลมนิดหน่อย แต่ก่อนฝนตก พอตกมาแล้วก็บ่มีลม นิ่งเลย เกษตรกรก็ต้องการนี่แหละครับ ฝนเนี่ย ต้องการน้ำ แต่ว่าคนเฮ็ดอ้อยก็สิจั่งใดบุ ถ้าตกแฮงกว่านี้ก็สิมีปัญหาอยู่ ปัญหาตรงเอาอ้อยออกจากสวนบ่ได้ เพราะว่าดินสิหล่ม รถไถ รถพ่วง รถหยังก็เข้าเฮ็ดงานลำบาก ก็ต้องได้หยุดรอดินแห้งก่อน แต่ตกส่ำนี้คงบ่มีปัญหาครับ เทื่อเดียวส่ำนี้ มาใส่ปุ๋ย หญ้าก็ฮกอยู่ บ่ได้ตัด ก็สิรอเวลา ถ้าตัดหญ้าก็คงสิบ่ได้ใส่ปุ๋ย ใส่ไว้ก่อน แล้วตัดทีหลัง นี่เป็นสูตรไผสูตรมัน สวนเราเอง แต่มันมีปุ๋ยเข้าไปสักหน่อย ถืกน้ำถืกปุ๋ยก็สิเขียวขึ้นมา มีโอกาสแทงจั่นนี่ต้นใหญ่ๆ ต้นใหญ่ ใส่ไปเรื่อยๆ ครับ 110 ต้น เสร็จแล้วก็ค่อยเข้าไปกินข้าวเช้า แล้วก็เปลี่ยนเอารถไถมาสูบน้ำ พุ้นละ เดี๋ยวประมาณบ่าย 2 ถึงบ่าย 3 ครับ เอาใหญ่ตื่มกัน เอา มาเบิ่งโคเนซี่ครับ ที่ผสมไปวันที่ 18 มา มื้อแลงวานนี้ฝนตก บ่ได้ห่อถุงกระดาษครับ สิมีผลหยังบ่ บ่ฮู้ แต่ว่าถ้าผสมติด ก็น่าสิบ่มีผลสำหรับฝนนะครับ ถ้าเกสรมันจับกันก็ตั้งแต่เข้าผสมก็ถึงเวลาฝนตกก็หลายชั่วโมงอยู่ มันคงผสมกันเรียบร้อยแล้ว <laughs> 18 เดือน 2 เบิ่งใกล้ๆ ยังมีจุดดำที่ปลายเกสรตัวเมีย มีสามจั่นครับ สามจั่น โคเนซี่ เป็นปีแรก โคเนซี่ต้นนี้ก็ผสมไปวันที่ 18 สองจั่นครับ ยอดปลายเกสรตัวเมียก็เป็นสีดำจุดดำๆนะ เบิ่งใกล้ๆจุดดำๆ แตกอีกจันหนึ่งมื้อนี้จะได้ผสม อีกจันหนึ่ง ผสมก็แบบเก่าแล้วก็สิบ่ทายให้เบิ่งแล้วครับ สิใช้สเปรย์ฉีดก่อนแล้วก็ตามด้วย แป้ง ตามด้วยไอ้แป้ง แตะเกสรแล้วก็ไปทา มาปีแรกต้นละ3จันบ่ดกปานใด แต่ถ้าได้มาแล้วสิมาเรื่อยๆครับ โคเนซี่นะเป็นทวาย ถ้าบำรุงดีก็สิเป็นให้ หลายรุ่นในปีนึง แปลงทางขวามือนี้ ปลูกลงดินได้2 ปี 2 เดือนครับ ปลูกวันที่ 14 พฤศจิกายน 2565 เป็นบาฮีเหลือง และ dpd ต้นกล้าเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อจากแลบ dpd สั่งซื้อมาจากสวน ตองเก้าเพชรบุรี ของคุณสุครับ มีออกจันทร์ที่เห็นแล้ว 4 ต้นครับ 2 ปี 2 เดือน ต้นที่ 1ข้างทางเลย เห็นหนึ่งจันทร์ละ ปลูก ไป 100 ต้นครับ ของ dpd นะ ของแลบอิหร่านนี่อีก 8 ต้น ของ UAE อีก 2 ต้น เป็นต้นที่ ปลูกแล้วมันบ่ใหญ่ก็เลย ถอนไปเลี้ยงใหม่ ถอนมาเลี้ยงในกระถางใหม่แล้วเอามาลงพร้อมกับชุดนี้ ยังบ่ครบ 3 ปีนะครับ ขาดเดือนอยู่หลายเดือนอยู่ ขาดอยู่ 10 เดือนจั่งสิครบ 3 ปี อีกต้นที่สองที่เห็นจั่น อยู่ตรงนี้ครับ มาให้ปุ๋ยค่อยเห็น บ่ได้เลาะจักเทื่อนะครับ แปลงนะ บ่ได้เลาะ เบิ่งแต่แปลงต้นใหญ่ หนึ่งจั่น สองจั่น สาม ที่จั่นยอดนี้สิออกก่อนหมู่ ออกวนไปทางซ้าย จั่นยาวๆ นี่ออกจั่นที่หนึ่งแล้วก็วนไปทางซ้าย มีโอกาสออกอีกอยู่ครับ เหลือบ่มีหน่อ เหลือเป็นจั่นทั้งหมด ถ้ามันสิออกอีก ไปเบิ่งอีกสองต้น สภาพ <laughs> ปล่อยมันใหญ่ไป ตัดหญ้าบ่ไหว ตัดหญ้าโคนต้นบ่ไหว หญ้าคา มื้อหน้าก็สิเอารถไถมาลากหญ้าข้างๆ ออก ติดถนนออกสามครับ <laughs> ต้นแรกติดถนน ต้นที่ว่าสิพาไปเบิ่งนี่ก็ติดถนน อยากออกโชว์ ออกโชว์คน คนเห็นง่าย คนกายไปกายมา ต้นไม้ก็เจริญเติบโตได้ดี เอ๊ะ แปลกคือกัน นี่ครับ จั่นอยู่มุมได้ ต้นก็ถือว่าใหญ่นะครับ ตามอายุมัน นี่ครับ จั่น นี่ คงสิตามมาอยู่นะ ต้นที่สี่ เป็นต้นมุมเลยครับเนี่ย ต้นมุม ปลูก 8 คูณ 8 แปลง 4 ไร่นี่ก็ได้แถวยาวที่ไล่มานี่ก็ 17 ต้นครับ ส่ำกันกับแปลงใหญ่แปลงทางซ้ายมือ แปลงทางซ้ายมือนี่ก็ปลูกห่าง 10 คูณ 8 ระยะห่างนี่ 10 ครับนะ ส่วนระยะห่างของแปลงน้อยนี่คือ 8 ต้นมันก็เลยบ่ตรงกัน ต้นมุมติดเถียงเลยครับ ตัวนี้ ต้นมุม ได้น้ำดี เพราะว่าน้ำออกจากวาล์วใหม่ๆ ลงมาเลยครับ กำลังโผล่ออกมา โผล่ออกมา มันสิออกมาอีกอยู่ครับ เบิ่ง จั่นแรกก็มา จั่นที่สอง ที่สามก็ต้องตามมา อยากได้จากอย่างน้อยสี่จั่น อย่างหลายสักจากหกจั่น ต้นขนาดนี้ครับ ต้นขนาดนี้ หกจั่นนี่พอได้อยู่ บ่เอาไว้หลาย เอาไว้จั่นละ 3 กิโล กำลังดี มื้อนี้ก็ถือว่างานค่อนข้างหนักอยู่ครับ เช้ามาใส่ปุ๋ยแปลงนี้ 110 ต้น แล้วก็ไปเปลี่ยนเอารถไถมาให้น้ำ ตอนนี้มาถึงวาล์วที่สองแล้ว วาล์วที่สอง แล้วประมาณ 15 นาฬิกา 20 นาทีครับ มื้อนี้ 5 โมง เฮ็ดงานสวน <laughs> เฮ็ดไปเรื่อยๆ พอเฮ็ดได้อยู่ครับ ว่ามื้อนี้ก็สิผสมเกสรช่อหนึ่ง แล้วก็สิไปนอนพักอยู่เถียงครับ นอนอู้ฟังเพลงไป ถ้าเปลี่ยนวาล์ว เพราะว่าเมื่อยมื้อเช้านี้หลายเติบแล้ว เพราะว่าย่างลุยป่าหญ้าคา เปียกหมด เพราะว่าฝนตกใหม่ เปียกมาฮอดต้นขา <laughs> รองเท้าบูทกับน้ำ ปั่นลุยน้ำ เข้าไปในรองเท้า <laughs> นาซำอินทผลัมครับ ปีนี้มีผลผลิตหลาย <laughs> คิดงอแต่สิขายเนี่ยว่าขายเนี่ยเนาะบัดนี้ จั่งสิหมด